หายใจลึกๆนะจ๊ะ
นี่ก็พยายามตัดเองมาแล้วที
โอ้ยตัดยาก เพราะว่า
ยากโคตรยากไม่ธรรมดายากโคตรเลย
ยากโคตรเลย
ก้มไม่ถึงก็แย่แล้วนี่ติดคุ้มเออ
เวลาตัดเล็บตัดตรง
ช่วงนี้ก็พยายามทำตามที่ดูดูบอกให้ตัดตรงๆแต่อันนี้รู้สึกจะ
อ่า อันนี้มันจะตัดตรงไม่ได้แล้ว เพราะว่าเล็บหนูมันมาแทงอยู่ในเนื้อแล้วลูก มันต้องตัดออก แล้วทีนี้หนูต้องดึงเนื้อแบบที่พี่เอื้อมบอกเนาะ
ดึงอย่างเดียวเลยตอนนี้
ต้องดึงอย่างเดียว
แล้วต้องเปลี่ยนรองเท้าที่ใส่อะไร
หนูใส่รองเท้าอะไรอ่ะ
มันต้องทาใส่คัชชูทำงาน
มันก็ต้องใส่อยู่แล้วคัชชูอ่ะ ปูปูเอาไอเอ่อไอโทรศัพท์เอ้ย
ไม่มันอยู่เรื่องหมามันจะใส่ประจำ
โทรทัศน์ให้เอื้อมหน่อย เอื้อมจะเบา
แต่แนะนำมาว่าอย่าเลยอย่า
อย่าใส่อะไร
ไม่ใช่ไอรีโมทอ่ะ
อย่าใส่แผ่นอ๋อ
นะ
เอาแผ่นไปเลย
อืม ไม่ใส่กระจูใช่ไหม
มันไม่มีก็สบายก็เลยลองคิดอยู่ว่าจะใส่แผ่นกระชู
ไหนอ่ะ
แล้วปูปูใส่ตั้งแต่ในออฟฟิศอ่ะ
อาปูเจอละ
เวลาที่มันจะเดินไปไหนทำงานต้องใช้แผ่น
ไม่ค่ะ ใส่รองเท้าได้ปกติ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้หนูจะต้องทำแผลแบบที่พี่เอื้อมบอก เนาะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้น่าจะทะลุแน่นอน
ไม่น่ารอดนะ
ไม่น่ารอดใช่ไหม
รู้ตัวเลยว่าไม่รอดแน่
ดูหนูไม่กลัวเลย
โอ้เห็นอย่างนี้ชินแล้ว
หรือว่าหนูใส่งัด
อะไรนะ
หรือว่าหนูใส่งัด
อ๋อผมว่าชอบงัดเลยล่ะ
ทีนี้หนูต้องไม่งัดแงแล้วเนาะ
เชียร์แทนใจเย็นเหรอ
หนึ่ง สอง
สุดแล้วเหรอ
ใช่
เร็วจัง
ทำไปทำมาข้างโน้นใหญ่กว่า ข้างนี้อีก ข้างที่เราไม่ถ่าย
มีคนมาทำเล็บทุกวันเลย
ก็
เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะ
เสาร์อาทิตย์เยอะค่ะคุณพ่อ ของหนูเดี๋ยว หนูให้ลูกค้าหลังเที่ยงอะหลังเที่ยงน่าจะเยอะ เพราะว่าหนูมีลูกค้าก่อน ก่อนเที่ยง ไปหลายคิวละเนาะ อันนี้หนูโล่งไหมคะ
อืมครับ
อืม
เรื่อง
จะไคลแม็กซ์แล้วเนี่ย
เอาละนะ อันนี้คือของจริงนะ
นรกอะของจริงอ่ะคืออันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
ผมต้องทำใจนิดนะเนี่ย
อืม ที่จะทำให้แบบไม่ช้ำมากเนาะ
ปกติเขาต้องฉีดยาชากันไหมเวลาทำ
ฉีดยาชาต้องหาหมอ หนูเก่งมาก ถ้าฉีดยาชาต้องหาหมอค่ะ
อ๋อ
หนึ่งสอง
สองสาม
ยัง
เอาละ
โอเค หนูเก่งมาก อ่ะ ออกละ ค่ะลูก
เอาถ่ายรูป
อืม
ถ่ายรูปสิ
เออเออเออ
อ่ะ ไม่ต้องถ่าย
ถ่าย
เดี๋ยวคลิปอันนี้ได้อยู่แล้ว
ถ่ายส่งลิงก์ส่งลิงก์ส่งคลิปไป
นี่ทะลุ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ให้อู
พ่อ ออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
พ่อไม่ทันได้ดู
อ๋อ
พ่อเห็นยัง
ก็บอกแล้วให้รีบถ่ายรูปเออ
อืม เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้พ่ออยู่แล้วนี่พ่อดู
อ่า เออ โอ้โหเบลอเทอเลย ใหญ่จริง
ใหญ่ไหม
เขาทรมานมาเป็นปีๆเนี่ย
เออ แล้วหนูจะทนทำไมเป็นปี หนูแทบไม่ช้ำ
เขาดูลิงก์แล้วเขาก็ดูลิงก์ของหนูอะแล้วเขาก็ไม่ว่างจะมาที
อ่ะ หนูโล่งไหม กดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ได้ได้
อ่ะ หนูปิดคลิปพี่เอ็มหน่อย เดี๋ยวพี่เอ็มจะเจาะตรงนี้อีกนิดนึง